โอเคมาครับทุกคนวันนี้ลุงตู่จะมาทำน้ำปูนนะครับ ที่ให้มีฝ้าใช้จำนวนที่มากขึ้นครับ โดยการใช้กระมังแบบนี้นะครับ ปกตินะครับเราจะใช้แค่ถังใช่ไหมครับ แต่วันนี้ลุงตู่จะให้เปลี่ยนเป็นกระมังแบบนี้ครับใบใหญ่ครับเป็นพลาสติกแบบนี้ครับเห็นไหมนี่นะนี่นะแล้วก็น้ำครับน้ำที่ใช้ก็คือนี่ครับ ถังนี้ครับถังขาวหนึ่งถังกับอีกครึ่งถังนะครับหนึ่งถังกับอีกครึ่งถังนะ และก็ใช้ปูนจำนวนสองถุงนี้ครับนะครับสองถุงนี้ก็คือสี่ร้อยกรัมนะครับปูนจำนวนสี่ร้อยกรัมต่อน้ำหนึ่งถังกับอีกครึ่งถังนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับ อ่ะวิธีผสมนะครับก็คือให้เราใส่เลยครับนี่นะปูนแดงนะครับหนึ่งถุงอย่างนี้ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ น้ำใส่เขย่าครับ แบบนี้นะครับ ถ้าน้ำเยอะนะครับ เราจะต้องใช้ปูนเอ้ยถ้าปูนเยอะนะครับเช่นศิลกรรมเราก็ต้องใช้ น้ำเยอะนะครับ แบบนี้นะนี่ครับใส่ไปหมดเลย แล้วก็เขย่าอย่างนี้ครับ ถ้าเราใช้ กระมังที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะมีฝ้าที่มากขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้คือวิธีการทำน้ำปูนที่ต้องใช้ฝ้าเยอะๆอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยคนครับ คนไปเรื่อยครับ คนไปเรื่อยๆนี่ครับคนจนกว่านะครับปูนจะแตกนะครับคนไปเรื่อยนะ นี่นะครับแบบนี้เห็นไหมครับ แบบนี้มันก็จะมีฝ้าที่มากขึ้นครับ ปกติเราจะใช้ถังแค่ใบแค่นี้ครับใบเล็กใช่ไหมครับไม่ใหญ่ มันก็จะมีฝ้าน้อยเนาะแต่ถ้าว่าเราใช้ กระมังที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะทำให้เรามีฝ้ามากขึ้น เพื่อที่จะเอาไปใช้ทำขนมครกนะครับ เพราะว่าฝ้า ก็มีส่วนสำคัญครับ ที่จะทำให้ขนมครกเรากรอบนะครับเพื่อนๆนะ ใครดูแล้วนะครับ ใครดูแล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับ อ่าคนมาครับคนไปเรื่อยๆนะคนไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับอ่า เห็นไหมครับ พอเห็นไหมครับ คน คนจนปูนละลายหมดแล้วนะครับ เราก็จะปิดฝาด้วย นี่ครับ ต้องใช้กระด้งปิดครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะใหญ่เท่ากระมังปิดเท่ากระมังได้นะครับใช้กระด้งเนาะและวิธีปิดนะครับ ให้เราปิดแบบนี้นะนี่นะครับ แง้มๆแบบนี้นะเห็นไหมอย่าปิดแบบนี้นะครับ ถ้าปิดแบบนี้เดี๋ยวจะไม่มีอากาศเข้าเนาะเพราะฉะนั้นครับปิดแบบนี้แล้วมันจะมีฝ้าให้เห็นนะครับ แต่ถ้าหากว่าปิดแบบนี้มันจะไม่มีฝ้านะครับเพื่อนนะเพราะฉะนั้นครับปิดแค่นี้พอนะครับแค่นี้พอเนาะเห็นไหมครับตอนนี้เราก็จะมีน้ำปูน และมีฝ้าให้เราใช้จำนวนได้เยอะนะครับเพื่อนนะดูแล้วนะครับ ก็เอาทีครับไปใช้ได้นะครับ เพราะลุงตู่ไม่ห่วงนะครับ เอาไปปรับใช้เลยนะครับ และอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพราะยังมีคลิปดีๆความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า